สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สิบแปด เดือนมกราคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับ สำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับ และถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ผมเลือกไปที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสามตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับ พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สี่ และแพ้ หนึ่ง เกมครับผม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดนั้นนะครับ เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับ พวกเขาชนะ หก เสมอ สิบ และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง และไม่แพ้เลย โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ ไบรตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางทีมอย่างเชลซีนะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด และแพ้ สอง เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมอย่างเชลซีนะครับ อยู่ที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ นัดนั้นนะครับ เชลซีบุกไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผลคือเชลซีบุกไปแพ้ด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา ห้า เกม ซึ่ง ห้า เกมนั้นนะครับ ทางเจ้าบ้านอย่างไบรตันไม่สามารถชนะได้เลย วันนี้จากการที่ไบรตันต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี และส่วนใหญ่ในคู่นี้จะหนักไปทางเสมอ แต่ถึงอย่างไรวันนี้ผมกลับมีความมั่นใจไปที่ทางทีมอย่างเชลซีครับผม วันนี้ผมขอฟันธงว่าเชลซีสามารถบุกมาชนะทางไบรตันไปได้ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮม คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา สี่ เกม ซึ่งทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับ พวกเขาชนะทั้งหมด สี่ เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดนั้นนะครับ เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม ผลคือเบอร์มิงแฮมเปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสี่ครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับ พวกเขาชนะ สิบเอ็ด เสมอ ห้า และแพ้ สี่ เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มนะครับ อยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นัดนั้นนะครับ ฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลซิตี้ ผลคือฟูแล่มเปิดบ้านชนะไปได้ด้วยสกอร์ หกประตูต่อสองครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเบอร์มิ่งแฮมนะครับ พวกเขาชนะ สี่ เสมอ ห้า และแพ้ สิบเอ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สอง และแพ้ สาม เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นัดนั้นนะครับ เปรสตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิ่งแฮม ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับ ผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกม ซึ่ง สี่ เกมนั้นนะครับ เป็นทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มที่สามารถชนะได้ทั้งหมด วันนี้จากการที่ฟูแล่มต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิ่งแฮม ผมยังมีความมั่นใจในเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มครับผม วันนี้จึงขอฟันธงว่าฟูแล่มสามารถเปิดบ้านชนะทางเบอร์มิ่งแฮมไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ผมยังอยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเปรสตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด คู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา สี่ เกม ซึ่ง สี่ เกมนั้นนะครับ ทางเจ้าบ้านอย่างเปรสตันไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ สอง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับ อยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดนั้นนะครับ เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเปรสตัน ผลคือเสมอกันไป สองประตูต่อสองครับผม สถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเปรสตันนะครับ พวกเขาชนะ เจ็ด เสมอ หก และแพ้ เจ็ด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สอง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านอย่างเปรสตันนะครับ อยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นัดนั้นนะครับ เปรสตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์มิ่งแฮม ผลคือเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ ยี่สิบ เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ พวกเขาชนะ เก้า เสมอ สาม และแพ้ แปด เกม หากดูสถิติย้อนหลัง ห้า เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ สาม เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ดนะครับ อยู่ที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ นัดนั้นนะครับ เชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด บุกไปเยือนทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ ผลคือเชฟฟิลด์ ยูไนเต็ด บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ head to head การพบกันมาของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา สี่ เกม ซึ่ง สี่ เกมนั้นนะครับทางเจ้าบ้านอย่างเปรสตันไม่สามารถชนะได้เลย วันนี้จากการที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดต้องบุกมาเยือนทางด้านเปรสตันผมขอฟันธงว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสามารถบุกมาชนะทางเปรสตันไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม แต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ผมมีโปรแกรม เอ ไอ ทีเด็ดมาฝากให้เพื่อนๆได้ลองใช้งานกันครับผม โดยทางโปรแกรมมีการเก็บข้อมูลและสถิติต่างๆ แล้วให้ เอ ไอ วิเคราะห์ข้อมูล จึงเป็นโปรแกรมตัวช่วยที่ดีที่มีความแม่นยำเหมาะกับการลงทุน เพื่อนๆสามารถเข้าไปลองใช้งานกันได้ที่เว็บไซต์ เอ ไอ ทีเด็ด ดอท คอม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick ดอท คอม สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ